อุ้ยช้าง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 อยู่ขวามือเดี๋ยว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 จอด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 เขาอยู่ขวามือครับเขาอยู่ขวามือเขาอยู่ริมป่าแล้วเราต้อง สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนตอนนี้เราก็ ขึ้นมาบนเขาใหญ่นะครับเป็นเวลาเช้าตรู่นะครับ 6:17 น.นะครับผม ตอนนี้เราขึ้นถึงแถวดงยางนะครับ เมื่อเช้าฝนปรอยๆนะครับเราก็เลยขับช้าๆค่อยๆมานะครับเพื่อนๆ พระอาทิตย์กำลัง ส่องแสงอย่างงามเลยนะครับกำลังขึ้นนะครับ แต่ว่าคือ อากาศเย็นๆแบบนี้ก็อากาศดีฟินมากเลยนะครับ หมอกก็เยอะนะครับผม แสงก็มีบ้างนะครับเพราะว่า อันนี้ก็เช้าแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังไม่สว่างมากนะครับ อันนี้เป็นบริเวณดงยางนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเรา จะเจออะไรหรือเปล่าครับ ถ่ายไปเรื่อยๆนะครับ อุ้ยช้าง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 อยู่ขวามือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจอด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 เขาอยู่ขวามือครับเขาอยู่ขวามือเขาอยู่ริมป่าแล้วเราต้องจอดเลยไปสัก100 เมตรนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเมื่อกี้เขายืนอยู่ข้างบนนะครับเพื่อนๆนะครับแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวหาที่จอดปลอดภัยแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยเดินย้อนลงมาแต่ว่าต้องรักษาระยะห่างนะครับแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูนะครับ
ช้างอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ เมื่อกี้เราขับรถผ่านมานะครับ เจอเขาอยู่ริมป่าเลยนะครับแต่ว่าถ้ามองอย่างนี้จะไม่เห็นฮะ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ช้างกำลังจะโผล่ออกมาแล้วนะครับออกมาแล้วครับ ตัวไหนเนี่ย ตะแบกน้อยครับผม พี่ตะแบกน้อยนะครับโผล่ออกมาจากป่านะครับ เดี๋ยวอันนี้เราอยู่ห่างมากเลยนะครับแต่ว่าเราใช้กล้องซูมนะครับ เขายืนอยู่ข้างทางนะครับแล้วก็ขับรถมาเจอพอดีนะครับ เขาก็เดินอย่างสบายใจนะครับ เดินช้าๆนะครับไม่มีท่าทางดุร้ายนะฮะ แล้วก็เช้าๆอย่างนี้รถไม่ค่อยเยอะนะครับ แต่ก็มีบ้างเห็นด้านหลังนะครับก็เขาก็หยุดรถไม่กล้ามานะครับ เดี๋ยวเราถอยนิดนึงนะครับแต่ตอนนี้เราก็อยู่ไกลพอสมควรนะครับประมาณ เป็น100 เมตรนะครับ เขาเดินมาสักพักหนึ่งเขาก็หลบเข้าป่าอีกครั้งนะฮะแล้วก็ตอนนี้โผล่ออกมาครับ ตอนนี้เขาออกมายืนอยู่ กลางถนนนะครับ แล้วก็มันตัดสินใจว่าจะไปทางไหนดีนะ แล้วก็ยังไม่ไปไหนนะครับ ก็ยังยืนอยู่นะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับว่าเขา จะทำยังไงต่อไป แต่ก็หางสะบัดนะครับ อารมณ์ดีอ้าวเลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวา ไม่รู้ตามหาใครตามหาโขลงหรือจะไปไหนนะครับ
รถคันนั้นมันดันให้พอดี
โอ้ไม่กลัวเลยเว้ย
มีรถมานะครับ แต่ว่า
ไม่กลัวช้าง
พี่ตะแบกน้อยก็ชิดซ้าย ริมถนนให้รถก็ไปได้นะฮะ น่าจะเป็นนักท่องเที่ยวที่ขึ้นมาบ่อยเพราะว่าเขารู้จังหวะนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนเขาใหญ่ต่อนะครับ ก็ สักพักหนึ่งนะครับ พี่ ตะแบกน้อยคงจะเข้าป่านะครับ ก็ให้เขาเดิน กลับไปด้านโน้นนะครับผม บ๊ายบาย